อุ้ยพ่อใหญ่นี่คือมาตันทางกูเนาะบัดนี้กูร้องเพลงอยู่นี่แต่ใดแม่
ห่วยผู้ใดล่ะคือมาเว้าจั่งซั้น
เสื้อผ้านี่ก็มาขายลัดทางเด้หม่องกูขายแต่ใดแม่หม่องกูร้องเพลงเด้นี่นะเฮ้ย
เอ้า
เอา
อิหยังยายเจ้าจมหยังเดี๋ยวนี้
เจ้าขายอีหยังนี่ฮะ
ข่อยขายเสื้อผ้ามือสองข่อยนี่ละ
แต่กี้ข่อยร้องเพลงอยู่นี่เด้เจ้าคือบ่ไปขายพุ่นวะฮะ
โอ้ยข่อยขายหมองนี่ประจำข่อยเนาะ
เฮ้ย
เจ้าก็
เสื้อผ้าซักบ่บุญเหม็น
ปัดโธ่
ข่อยร้องเพลงอยู่นี่แต่ใดเด้นี่
ใส่เสียงอบรีดอย่างดีผุนตัว
เฮ้ย
เจ้าก็ลองของเจ้าไปเปียงเจ้ามาอย่างอิหยังกับข่อยข่อยก็ขายของข่อยไปตัว
ที่ข่อยได้หมองนี่
ที่ข่อย
ที่เจ้าอยู่หมองใดเจ้าข่อยหัวแต่เห็นเจ้ามาขาย ข่อยร้องเพลงอยู่นี่มาโดนแล้ว
โอ้
ไปเด้อไปขายหม่องอื่นผุ่นไปขายผุ่นอย่ามาขายนี่
บ่บ่ข่อยสิขายหมองนี้ข่อยยังมันเจ้าก็ลองไป ต่างคนต่างทำมาหากินไป
เฮ้ยคันว่าเป็นผู้หญิงนำกันคุยนำหานี่ซะใดบุ มันเป็นผู้ชายซื่อๆเด้อคันเป็นแม่หญิงน่ะกูโส แล้วมื้อนี่ เสียค่าปรับแล้ววะ มันเป็นผู้ชายซื่อๆดอกใจอารมณ์เสียเด้อมื้อนี้กูกำลังมาหาเงินแหม
โอ้ มาสร้าง
แต่กูอารมณ์เสียเด้อ
มาสร้างอีหานี่แต่เนาะเนาะ
ผัวเขาแต่เป็นผู้บ่าวข่อยเมียบ่อยู่หนูกระจอบลอย
เสื้อผ้ามือสองนะครับเด้อ
บอก โอ้ย แล้วเป็นเจ้าเว้าอีหยังเดียวนี่ข่อยร้องเพลงอยู่แหม
เอาข่อยขายเสื้อผ้าข่อยแม่ห้วย
โอ้ยข่อยบ่มีสมาธิเลย เฮ้ยจะรอเว้าเด้อข่อยสิร้องเพลง ผัว เขา แต่เป็นผู้บ่าวข่อยเมียบ่อยู่หนูกระจอบลอย
ขายบ่เนาะเสื้อผ้ากูนี่มื้อนี้เนาะ มาสร้างอีหานี่แต่เนาะ
บอกหักกับผัวเพิ่น แกล้งยิกแกล้งหยอกบอกฮักแล้วอายก็เขินช่างน่ารักเสียเหลือเกิน
อื้อ
ห้ามใจเอาไว
เสียงก็บ่ม่วนมาร้องหาสิแตกอีหยัง่
้บ่อยู
เสื้อผ้ามือสองนะครับเด้อ
ร้องม่วนบ่จ้า ร้องม่วนบ่ ผัวฉันหาย เหลือแต่ไฟแช็ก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  ที่แรกก็ที่ก็เธอแบบแบบ
ยาย
เอา
เอา
เอา ไว้ไม่หยังละไอ้
ข่อยให้ค่าร้องเจ้านี่แหละ
อุ้ย
แล้วเจ้าก็หนีออกจากนี้ไป
เอา คือสิว่าจังซัน
ข่อยรำคาญ เจ้าไปลองทางอื่นไปข่อยรำคาญข่อยบ่ได้ขายเสื้อผ้าข่อยเลย ไปเจ้าไปลองทางอื่นไป
เจ้าบ่ม่วนแน่บ่
ข่อยบ่ม่วนหรอกข่อยบ่ได้ขายเสื้อผ้าข่อยเนี่ยเจ้ามาลองอยู่เนี่ย ม่วนก็บ่ม่วนไปขายทางใดข่อยสิไปขายของข่อยก็บ่ได้ขายเจ้าไปลองทางอื่นไปไปไป
เอา
เจ้าย้ายของเจ้าไปเลยลำโพงลำเพลงเจ้าเนี่ยเอาไปเบิดโต๊ะเตะพวกนี้เจ้าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไป เอาไปเอาไปลองทางพุ่นพุ่นมุมพุ่นไป
บ่อ้าย
ไป
จ้างกูหนีตอนบักหาน
ข่อยบ่ได้ขายของข่อยเจ้าจะมาลองอีหยังอยู่นี่
มันจ้างกูหนีตอนนี้เนาะ
ม่วนกับใครแน่เว้ยอุ้ย